เฮ้ยคุณ อย่านะคุณ
ปล่อยผมสิผมอยากตายปล่อยผม
ตายไม่ได้นะคุณเกิดมาตั้งนานอยู่ดีๆจะมาจบชีวิตแบบนี้เนี่ยนะ
ผมไม่อยากอยู่แล้ว
แล้วครอบครัวของคุณล่ะ
แม่
ใช่ไหม คุณยังมีแม่ใช่ไหม ใจเย็นๆนะสงบสติอารมณ์ก่อน ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคุณ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนะ แล้วคุณก็ระบายมาให้ผมฟังได้หมดเลย
มาแล้วออเดอร์ของฉัน เอ้า เฮ้ย โอ้ยเอาไงดีวะ ร้านส้มอยู่ตั้งไกลไปไม่ทันแน่เลย
โอ๊ยฉันไม่เอาละนี่ก็ตั้งชั่วโมงกว่าแล้ว
ผมขอโทษทีนะครับพอดีรถผมยางรั่ว
ฉันไม่ได้อยากจะได้คำแก้ตัวฉันอยากได้ข้าว
นี่ครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เอาข้าวแล้ว
แต่ผมจ่ายเงินไปแล้วนะครับ
แล้วมันใช่ความผิดฉันไหมล่ะจ่ายเองก็เอาไปกินเองเลยไป
เดี๋ยวก็สิคุณครับคุณ ของที่เขาสั่ง ก็หลายร้อยด้วยครับ
แล้วเคลมคืนร้านก็ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้หรอกครับ มันผิดที่ผมเองอะ ที่ไปส่งเขาช้า ผมก็แทบจะไม่มีเงินติดตัวแล้วนะครับ ผมยังซวยไม่เลิกเลย
ไอ้แก รีบตักข้าวสิชักช้าจริงๆ
น่าเบื่อเว้ยช้าอยู่นั่นแหละเอาไป
ไอ้แก วางดีๆไม่ได้หรือไงฮะ
ตักให้แล้วและจะบ่นอะไรอีกวะ
โอ้ย ฮะ
ขอบคุณครับ
ไอ้แกเมื่อกี้เนี้ยแกตั้งใจโยนข้าวใส่ฉันใช่ไหมเดี๋ยวจะโดน
เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจนะเว้ย
วอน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 
ใจเย็นก่อนนะครับป้า
ปล่อยฉันฉันจะฟาดหัวมันกวนฉันดีนะ
แน่จริงก็ตีให้ได้สิว่าฉันแก่ตัวเองก็แก่เหมือนกันนั่นแหละ
ลุงก็อย่าไปยุ่งโมโหเขาสิครับ
หน่อยไอ้เอกทนไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย
อย่าก่อนสิครับป้า
เฮ้ยนี่เหรอ
ลุงครับป้าครับ
แกเหรอแกกล้าว่าฉันเหรอ
ลุงครับหยุดก่อนครับ หยุดนะครับ
ไป
วันหลังอ่ะก็คุยกันดีๆนะครับมาใช้กำลังแบบเนี้ยมันไม่ดี ป้าครับ ลุงเขาชนอาหารหล่นหมดแล้วอ่ะป้าทำให้ใหม่ได้ไหมครับ
ได้สิ ถ้าอยากให้ฉันทำใหม่ก็ต้องจ่ายเงินมาใหม่ด้วย
แต่เมื่อกี้ลุงเป็นคนชนหกนะครับ
ก็แกไม่ไปส่งเองช่วยไม่ได้
แต่ผม
ไม่รู้เว้ยถ้าอยากให้ทำใหม่ก็ต้องจ่ายเงินมา
ผมเลยต้องจำใจแจกเงินอีกครั้ง ทั้งที่ผมเป็นคนเข้าไปห้ามเขาทะเลาะกันแท้ๆ
โห ทำดีก็ไม่ได้ดี แบบนี้ทำงานทั้งวันก็ไม่ได้ค่าจ้างเลยสิครับ
ใช่ครับ เข้าตัวตลอด แถมแม่ผมก็ป่วย ยังต้องใช้เงินอีกด้วย เดี๋ยวแม่นั่งพักที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา
จ้ะ
คุณพยาบาลครับ ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเท่าไหร่หรอครับ
ค่าห้องค่ายาน่าจะไม่เกิน 5,000 นะคะ เดี๋ยวลองไปเช็คกับห้องการเงินอีกทีค่ะ
ค่าหมอพอไหมลูก
พอครับแม่ เดี๋ยวเรา ลงไปเอายากันนะครับ ไปครับแม่ ผมท้ออ่ะ ที่หาเงินไม่ได้ เลยคิดอยากจะจบชีวิตตัวเอง
นี่คุณอยู่กับแม่สองคนใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณจากไปล่ะ แม่คุณจะอยู่ยังไง แล้วเขาจะรอคุณกลับบ้านไหม แล้วเขาจะกินอะไรถ้าคุณไม่อยู่อ่ะ
ผมไม่น่าเลย คิดจะตัดช่องน้อยแต่พอตัว หนีจากไปคนเดียว แล้วแม่ของผมจะอยู่ยังไงอ่ะ ขอบคุณนะครับที่รับฟัง ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้ว แล้วก็โล่งใจขึ้นเยอะเลยครับ
ดีแล้วครับ พยายามคิดถึงคนที่รักไว้นะ
แล้วคุณล่ะครับ มาทำอะไรที่นี่
ความจริงผมก็จะมากระโดดน้ำตายเหมือนกันครับ
เอ้า จะมาตายดันมาห้ามกันซะงั้น งั้นเอาอย่างนี้ คุณมีอะไร คุณก็ต้องมาระบายให้ผมฟัง
เรื่องของผมเหรอ ผมก็เป็นแค่พนักงานบริษัทคนหนึ่ง แต่ผมติดการพนัน พอเล่นหมดก็ไปกู้หนี้นอกระบบมา อะไรวะ หมดอีกแล้ว จะทำไงล่ะทีเนี้ย
คุณกันครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ห้องผมหน่อยนะ
ครับ
นี่คุณเป็นไรไปอ่ะทำงานพลาดไป10แล้วนะ สมาธิไปไหนหมด ผมเสียใจด้วย ทางเราพิจารณาแล้วว่าคุณไม่สามารถทำงานต่อที่นี่ได้
หัวหน้าครับ หัวหน้า
ฮะ คุณโดนไล่ออก ประวัติติดลบเลยนะครับ
แต่ผมเป็นคนผิดเองที่ทำทุกอย่างพังกับมือ แถมพอกลับบ้านไปยังต้องผิดหวังซ้ำอีก
เฮ้ยกัน วันนี้ยังไม่จ่ายดอกเลยนะ ไหนอะ
คือ วันนี้ผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมพี่ เดี๋ยวรอบหน้าผมทบให้
แล้วอย่าตุกติกกับเสี่ยนะเว้ย ถ้าตุกติกนะ รู้ใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้นอะ
ครับครับ เดี๋ยวผมจะหามาให้
อย่าลืมนะ
พี่การขอเงิน5,000ดิ จะไปซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะ
เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะปุ้ย ช่วงนี้พี่ช็อตๆอ่ะ
ถ้าไม่มี5,000อ่ะ ก็เอามา2,000แล้วกัน ฉันจะไปหาอะไรกินแก้เซ็ง
คือ ตอนนี้พี่ไม่มีเลยอ่ะ
อะไรของพี่เนี่ย แค่2,000ก็ไม่มีเลยเหรอ จะกระจอกไปปะ
คือพี่เพิ่งถูกไล่ออกจากงานมา เดี๋ยวพี่หางานได้ใหม่พี่จะพาไปซื้อของที่อยากได้นะ
อะไรนะ โดนไล่ออก ไปทำมีท่าไหนเนี่ยถึงโดนไล่ออกมาได้
เดี๋ยวก่อนสิปุ้ย จะไปไหนอ่ะ
ฉันก็จะไปจากที่นี่อะดิเงินก็ไม่มี แถมยังมาตกงานอีก ฉันไม่อยากกินแกบหรอกนะ
ไม่ได้สิปุ้ย ปุ้ยจะทิ้งพี่ง่ายๆแบบนี้ได้ไงอ่ะ ปุ้ยอยากได้อะไรพี่ก็ให้ทุกอย่างเลยนะ
ฉันรู้ แต่ตอนนี้พี่ให้ไม่ได้แล้วไง ใครจะอยากไปอยู่วะ
ปุ้ย ปุ้ย เขาออกจากบ้านไปแบบไม่สนใจ ทำเหมือนไม่เคยผูกพันกันเลย ผมเสียใจมาก ทั้งเรื่องงานเรื่องแฟน พังไปหมด จนคิดสั้นจะมากระโดดน้ำตายนี่แหละ
ดีแล้วครับที่ไม่คิดสั้น วันนี้คุณลำบากและเขาทิ้งคุณไป แสดงว่าเขาอะไม่ได้รักคุณจริง คุณบอกว่าเขาอยากได้อะไร คุณก็หาให้เขาได้โดยไม่ขาด แต่เขากลับทิ้งคุณไปง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ คุณไม่ควรไปตายกับคนแบบนั้นนะ เพราะเขาไม่ได้รักคุณจริงอะ
นั่นสินะ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักผมจริงๆ ผมก็ไม่ควรให้ค่ากับคนที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวผม ผมจะพยายามหางานใหม่ ใช้หนี้ให้หมด และจะไม่กลับไปเล่นการพนันอีก
ดีแล้วครับ การพนันน่ะ ไม่เคยทำให้ใครรวยหรอก
ข้าวปลาสุกมาแล้วครับ นี่ครับ
มันไม่ใช่แค่เราหรอกนะที่ลำบากอ่ะ มันยังมีคนอื่นที่ลำบากกว่าเราอีกเนาะ ไป
ข้าวปลาสุกไหมครับ
โอ้ ผมขอไปให้แม่ด้วยได้ไหมครับ
ได้สิหยิบไป2กล่องได้เลย
ขอบคุณมากนะครับพี่ไม่ได้พี่วันนี้ผมคงไม่ได้กินข้าวแล้ว
คนใจดีแบบพี่อ่ะยังมีอีกเยอะน้องพยายามใช้ชีวิตต่อไปให้ดีนะ
เราแลกเบอร์กันไว้ดีไหมครับเผื่อมีอะไรเราจะได้คุยกัน
ดีเลยครับผมได้คุยกับคุณแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลย
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับที่พามาส่ง
งั้นผมไปแล้วนะครับ
กิจกลับมาแล้วเหรอลูกแม่กำลังรอกิจกลับมากินข้าวด้วยกันอยู่เลย เหนื่อยไหมลูก แม่ทำกับข้าวรอไว้แล้วกินข้าวกันก่อนนะ อ้าว ซื้อข้าวมาแล้วเหรอ
เปล่านะครับแม่2 กล่องเนี่ยพี่เขาแจกมา
จริงเหรอไว้วันหลังถ้าเจอเอามาอีกนะลูกคนใจดียังมีอีกเยอะ กิจวันนี้แม่ไปดูกลุ่มช่วยหางานให้พวกแม่บ้านที่หมู่บ้านมาด้วยเขาเห็นแม่เย็บผ้าได้เลยให้แม่ไปอยู่แผนกเย็บผ้านี่แม่ได้เงินมา500ด้วย แม่จะไปทำทุกวันเลยได้เพื่อนได้เงินด้วยกิจจะได้ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งส่งอาหารทั้งวันทั้งคืนแล้วนะลูก เพราะแม่เองก็มีรายได้แล้วเราสองคนแม่ลูกช่วยกันจะได้ไม่เหนื่อยมากนะ
กินรักแม่นะครับ
แม่ก็รักกิจเหมือนกันจ้า ไปกินข้าวด้วยกันสองคนแม่ลูกเนาะ
ไปครับ